สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับผมคนละครึ่งเฟสที่2นะครับพร้อมให้ลงทะเบียนแล้ววันที่ 16 ธันวาคมนี้นะครับผมสำหรับใครที่พลาดโอกาสในการลงทะเบียนคนละครึ่งเฟสที่1นะครับก็มาทางนี้ได้เลยนะครับวันนี้จะมาสอนขั้นตอนการลงทะเบียนคนละครึ่งเฟสที่2นะครับลงแค่ 6 ขั้นตอนนะครับก็จะสามารถมี สิทธิ์ในการรับเงิน 3,500 บาทได้เลยนะครับผมคนละครึ่งเฟสที่2นะครับที่มีการเปิดเผยว่าจะมีการลงทะเบียนในวันที่ 16 ธันวาคม 2563 นะครับผมโดยนะครับขั้นตอนการลงทะเบียนง่ายๆนะครับผมโดยให้ทุกท่านเข้าไปที่เว็บไซต์คนละครึ่ง .com นะครับแล้วก็คลิกเลือกการลงทะเบียนเข้าร่วมโครงการเฟสที่2นะครับผมกดปุ่มสีแดงที่ระบุว่าลงทะเบียนรับสิทธิ์สำหรับประชาชนนะครับผมแล้วก็ท่านก็อ่านรายละเอียดข้อตกลงและข้อความยินยอมนะครับก่อนเข้าร่วมโครงการนะครับถ้าหากท่านต้องการเข้าร่วมโครงการนะครับท่านก็กดคนละครึ่งก็กดตกลงหรือกดยินยอมได้เลยนะครับผมขั้นตอนที่4นะครับก็กรอกข้อมูลส่วนตัวของท่านนะครับเพื่อใช้ในการยืนยันการลงทะเบียนเข้าร่วมโครงการคนละครึ่งนะครับผมไม่ว่าจะเป็นชื่อนามสกุลเลขที่บัตรประจำตัวประชาชนเลขหลังบัตรประจำตัวประชาชนนะครับวันเดือนปีเกิดและเบอร์โทรศัพท์ของท่านนะครับเบอร์โทรศัพท์สำคัญนะครับ เพราะว่าจะใช้ในการรับ OTP นะครับขั้นตอนที่5ก็กรอก OTP ที่จะส่งเข้ามาในมือถือที่ท่านลงทะเบียนไว้นะครับผมก็เอา OTP นี้มากรอกนะครับและขั้นตอนสุดท้ายนะครับเมื่อท่านได้ ลงทะเบียนเรียบร้อยแล้วนะครับระบบได้รับข้อมูลของท่านแล้วก็รอ SMS ยืนยันว่าผ่านการลงทะเบียนนะครับแค่นี้นะครับ ท่านก็จะได้สิทธิ์ในการ รับสิทธิ์คนละครึ่ง 3,500 บาทสำหรับเฟสที่2เริ่มใช้วันที่ 1 มกราคมถึง 31 มีนาคม 2564 ได้เลยนะครับแค่ 6 ขั้นตอนนี้ท่านก็ได้รับสิทธิ์ในการใช้งานคนละครึ่งนะครับนี่คือข้อมูลล่าสุดที่นำมาฝากนะครับขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับขอบพระคุณครับสวัสดีครับ